ในเมื่อเรากลับมาอยู่บ้านแล้วเราอยากจะทำอะไรให้บ้านของเรา มันก็เกิดไอเดีย มันก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาจากตรงนั้นว่าเฮ้ยเรากลับมาอยู่บ้านอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเราต้องหาอะไรทำเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราได้มีส่วนร่วมกับงานในครั้งนี้เราจะทำให้เต็มที่เราจะทำให้ดีที่สุดเลยคือเรายืนคิดอยู่ข้างเวทีอ่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องการด้วยนะคะ อันนี้มา
สวัสดีครับ กานต์เกล้า นรวัฒน์ ชมนิรัตน์ครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่เป็นเจ้าของธุรกิจครับก๋วยเตี๋ยวบุญชูแล้วก็บุญชูคาเฟ่ครับ การเรียนจบ สาขาออกแบบเพื่อการแสดงครับที่มสวครับก็คือเรียนจบด้านการออกแบบเพื่อการแสดงมาโดยตรงเลยครับผม ช่วงปี 63 โควิดก็มาพอดีแล้วมันก็เลยเป็นเหตุให้ทำให้เราจะต้องกลับมาดูแลธุรกิจที่บ้านของเราตอนนั้นมันยังไปไหนไม่ได้ด้วยโควิดเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อเรากลับมาอยู่บ้านแล้วเราอยากจะทำอะไรให้บ้านของเราให้ที่บ้านเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดไอเดียมันก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาจากตรงนั้นว่าเฮ้ยเรากลับมาอยู่บ้านอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเราต้องหาอะไรทำมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้กลับมาอยู่บ้าน ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเราก็อยู่บ้านนี่แหละเราก็ไปลอยกระทงเป็นผู้ชมเป็นผู้ร่วมงานปกติเราก็ไปยืนดูกิจกรรมยืนดูการแสดงอยู่ข้างเวทีซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนหรือว่าของเมืองพลเนี่ยก็พอสมควรแต่ว่าเราอาจจะเป็นจุดเล็กๆหรือว่าเป็นคนที่มีส่วนร่วมอยู่เบื้องหลังคอย support เฉยๆเราไม่ได้แบบเป็นคนเบื้องหน้าเราก็เลยมองดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราได้มีส่วนร่วมกับงานในครั้งนี้เราจะทำให้เต็มที่เราจะทำให้ดีที่สุดเลยคือเรายืนคิดอยู่ข้างเวทีจนพอมาถึงปีนี้เราก็ได้มารู้จักกับพี่ๆกลุ่มหลงระเริงกับกลุ่มถนนคนเดินนี่เนาะพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยมีโปรเจกต์เข้ามาทางเทศบาลเขาอยากให้เราได้มีส่วนร่วมในการไปทำงานสืบสานประเพณีลอยกระทงออกแบบฉากให้หน่อยปีนี้ว่าอยากได้เยาวชนรุ่นใหม่เข้าไปมีส่วนร่วมในงานเราก็คิดว่านี่ไงโอกาสที่มันจะทำให้เราได้เข้าไปทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบเราก็เลยตอบตกลงไปเลยโดยที่แบบไม่คิดอะไรเลยแล้วอ๋อได้ครับทำอะไรอย่างเงี้ยดีอยากลองดูเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง พอเราเข้ามามีโอกาสได้รับหน้าที่ตรงนี้ใช่ไหมครั้งแรกเลยที่เราเข้าไปประชุมกับทางเทศบาลจริงๆเราต้องขอบคุณมากๆเลยท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านกิติโชติเตรียมเวชวุฒิไกรที่ให้โอกาสทีมพวกเราได้มา present ได้มา create งานนะฮะแล้วก็สนับสนุนไอเดียของพวกเราซึ่งท่านเนี่ยมีไอเดียที่ดีมากเลยอยากทำเวทีเป็นแบบโครงสร้างแล้วก็เดินสายไฟ เป็นลวดลายสถานที่ต่างๆ หรือว่าแลนด์มาร์คต่างๆ ในเมืองพลที่จะทำให้คนที่มาเที่ยวงานเนี่ยมองแล้วก็เห็นถึงความสวยงามของไฟแสงสี แล้วก็ยังเห็นถึงสถาปัตยกรรม ความสวยงามสถานที่ต่างๆ ของเมืองพล ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรือสถานที่ท่องเที่ยว ท่านให้มาแล้วแหละว่าท่านอยากได้อะไรบ้าง อยากได้สถานที่ไหนบ้าง ซึ่งเราก็ไปเลือกเอา แล้วก็สร้างออกมาออกแบบให้มันตอบโจทย์งานลอยกระทงในปีนี้ พอแบบมันได้แล้วเนาะมันก็จะต้องไปสู่ถึง process ของการทำงาน ซึ่งเป็นโชคดีมากๆเลยที่ทางเทศบาลก็ได้ความอนุเคราะห์จากทางวิทยาลัยเทคโนโลยีพลพาณิชยการนะครับ สาขาการไฟฟ้าได้อาจารย์และก็นักศึกษาเข้ามาช่วยตรงนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็เป็นสาขาโดยตรงเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำด้วย ก็คือการต่อไฟคือฉากเนี่ยมันจะใช้ไฟเส้นทั้งหมดเลย ซึ่งมันจะต้องมีการต่อวงจรต่อระบบไฟมากมาย ฉะนั้นเนี่ยทีมกองช่างเองเนี่ยก็ควบคุมดูแลการทำงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็ร่วมกับทางเทคโนพลพาณิชยการ ซึ่งตอนแรกที่เราคิดไว้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความกังวลตรงที่ว่าด้วยความที่ฉากมันใหญ่แล้วก็ยาวมากแล้ว detail มันคืออันนี้เราลดทอนมาแล้ว เราลดทอนรายละเอียดลงมาบ้าง แล้วก็ให้เห็นให้มองแล้วรู้ว่าเป็นอะไรแค่นั้นเองแต่เราไม่ได้ใส่รายละเอียดลงไปทั้งหมด คือเราก็ยังกลัวว่ามันจะทันไหมกับระยะเวลาแค่ 3 วัน เพราะว่ามันจะต้องรีบทำไหนจะเวทีไหนจะโครงสร้าง หลังจากนั้นก็จะต้องเอาไป set up ที่บึงละเริงหวาย พอทุกฝ่ายเนี่ยประกอบร่างกันรวมกันมาทำงาน ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันรวดเร็วมาก และมันก็เสร็จตามกำหนดทันทีเลย แล้ววันที่เราเข้าไปดูหน้างานมันก็เป็นไปอย่างที่เราต้องการ แล้วเราก็ยังชื่นชม แล้วก็ดีใจที่มีเยาวชน แล้วก็มีทีมงานที่ support แล้วก็สร้างฉากออกมาให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นไปตามแบบ
ครั้งต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2498 เป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวเมืองพล ที่ได้ขุดพบพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ครั้งแรกที่เราเห็นไฟที่มันเปิดขึ้นมาพร้อมกันน่ะแบบ เรายืนอึ้งประมาณแบบนาทีนึงอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย สวยมากเส้นไฟอ่ะมันพอมันรวมกันออกมาแล้วสีมัน blend เข้าหากันแล้วทุกส่วนมันเปิดพร้อมกันหมดอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า นี่แหละพลังของเยาวชน พลังของการทำงาน พลังของทุกๆคนที่มาช่วยกันมันภูมิใจมันดีใจและตรงนั้นเราก็รู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นในบ้านของเรา จากปีที่แล้วที่เรายืนอยู่ข้างเวที แต่วันนี้เรามาเป็นดีไซเนอร์ออกแบบแล้วภาพทุกอย่างมันได้เกิดขึ้นจริงจากทุกๆคนที่ช่วยกัน มันก็รู้สึกดีใจมากๆ ทุกอย่างมัน smooth มาก ทุกคนก็ประทับใจดีใจครับ
สะท้อนถึงเรื่องราวความรุ่งเรืองในอดีตยังคงสถาปัตยกรรมผสมผสานความเก่าแก่และปัจจุบันซึ่งคงรากเหง้าทางวัฒนธรรมและสะท้อนวิถีชีวิตและความเป็นอยู่อัธยาศัยไมตรีจิตของชาวเมืองพล